ไงบ้างคะบรรยากาศเห็นเรามีไปนั่งรถแห่
อ๋อครับผมก็เป็นแบบ
ครับ สนุกมากเลยครับผมวันนี้ก็อยู่กับ King Power นะครับผมในงานอภิมหาสงกรานต์รางน้ำนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมงานจัดถึงวันพรุ่งนี้นะผมก็เมื่อกี้นี้พอได้ขึ้นไปบนรถแห่แล้วก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ดีเพราะว่าเราสองคนก็คือเป็นครั้งแรกเลย
ใช่ชีวิตนี้ไม่เคยขึ้นรถแห่มาก่อน
ไม่เคยขึ้นมีแต่เห็นแบบว่าตามแบบอ่าในทีวีอะไรเงี้ย
อ่ะ คืออย่างมากเนี่ยผมจะมีประสบการณ์ตอนเด็กๆก็คือขึ้นรถกระบะ
อ่
ครับอ่า
อ่าขึ้นหลังรถกระบะเอาน้ำไปถังหนึ่ง
เออ
ครับ
แล้วก็เล่น
เล่นกับเล่นกับคนอ่าเล่น
เล่นแถวชุมชนแถวบ้านอ่าที่ที่เราอยู่กัน
ครับผมเข้าใจได้ อืม
อ่า
โยกย้ายใส่สะโพกกันแบบเต็มมากเลยนะ
โอ้
ยังไม่เต็มครับผมพอดีพื้นที่มันน้อยไปหน่อย
ที่น้อยไปหน่อย
มีเยอะกว่านั้นอีกเหรอ
คือเมื่อกี้นี้ภูวินภูวินบอกผมว่าเนี่ยถ้าเกิดพื้นที่มีเยอะหน่อยนะจะลงไปแบบ floor work เลยเมื่อกี้ อ่า เรารอดู
รอบหน้าเดี๋ยวเขาเตรียมรถสิบล้อให้เลยนะเธอเออเตรียมโยกไปเลยเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศไหมเป็นอีกหนึ่งปีที่เปลี่ยนบรรยากาศครับ
<laughs> ครับผม โอ้เปลี่ยนบรรยากาศมากเลยครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ถึงเราจะไปงานสงกรานต์กันมันก็จะไม่ใช่เป็นแบบ
ใช่ครับ อืม
ไม่ได้มีรถแห่
รถแห่แบบนี้ใช่ครับใช่
ไม่ได้มีแบบนี้ก็อาจจะมีแบบมี stage แล้วก็มีการแบบการร้องเพลงโชว์นิดๆหน่อยๆอ่า
ครับผม ใช่ครับใช่เอาจริงๆถ้าพูดถึงงานสงกรานต์เนี่ยนี่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นปีแรกของเราสองคนเลยมั้งครับที่แบบได้ทำงานสงกรานต์จริงๆจังๆใช่ครับ
อ่าอ่าครับ
ใช่ก็ตื่นก็ดีนะครับผมเป็นบรรยากาศที่แบบว่าเออ เป็นอีกแบบหนึ่งดีผมว่ามันมีความแบบมันมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จอย
จอยใช่ยิ่งตอนรถแห่แล้วผมเห็นคนแบบว่าเดินตามวิ่งตามรู้สึกแบบเออ
มันสนุกดีครับ
สนุกดีครับใช่
มันสั้นไปเนาะระยะทางเนาะจริงๆสามารถไปได้ไกลกว่านี้อีกใช่ไหม
เออ เลยบอกว่าสั้นไปไหมก็สั้นไปแต่ว่าถามว่าร้อนไหมก็ร้อนครับ
โยกได้อีกนะเออ เออ ร้อน แต่ก็สนุกเนาะสนุก
<laughs> สนุกมากเลยครับ
เดี๋ยววันนี้มีกิจกรรมด้วยใช่ไหมกับแฟนๆทำอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผมก็วันนี้ก็มีการขึ้นเวทีเนาะมีการเล่นเกมกับแฟนคลับเอ่อแล้วก็มีการแจกน้ำแจกรูปโพลารอยด์ครับผม
ใช่ขึ้นเวทีมีเล่นเกมครับผมใช่ แจกน้ำครับ
น้ำที่แบบเป็นไงคะรังสรรค์ อาลิจิโซดาเนาะ
ลิ้นจี่โซดาครับ
ครับผมใช่ครับเป็นลิ้นจี่โซดาก็เป็นเขาเรียกว่า
ใช่
เป็นน้ำสดชื่นให้กับเวลาร้อนๆแบบนี้แล้วก็เวลาสนุกๆแบบนี้ด้วยยิ่ง
เราเราแบบนี้ อ่าใช่
ทาง King Power เขาเนี่ยเอ่อสนับสนุนผลิตภัณฑ์ไทยเองซึ่งลิ้นจี่ก็มาจากภาคกลางเองด้วย
ครับ ใช่ครับใช่
ซึ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในงานที่มาออกบูธหรือเป็นร้านค้าต่างๆก็เป็นของไทยเองแล้วก็
อืม ครับ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอาหารไทยเป็นอะไรที่เป็นวัฒนธรรมไทยหมดเลย
ใช่ใช่
ปีหน้ามาอีกไหมคะ
ไอ้
อะไรนะ
ปีหน้ามาจอยอีกไหม
โอ้ถ้าเขาเรียกมาเรามาแน่นอนครับผม
ปีหน้ามาจอยอีกไหมครับ มาแน่นอนครับอยู่ที่ King Power แล้วแหละ
ใช่อ่า
แต่ที่แน่
คือจริงๆ ผมรู้สึกว่าผม joy กับรถแห่มากสุดแล้ววันเนี้ยคือผมอย่างที่บอกไปว่าแบบมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วผมเป็นคนที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันเออมันมันสนุกดีได้เต้นด้วยครับ
<laughs> ครับ
นอกจากนอกจากเต้นแล้วเนาะวันนี้โชว์วันนี้เราร้องเพลงครั้งแรกด้วย
เป็นครั้งแรกใช่ผมว่า ครับ
ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ร้องเพลงประกอบซีรีส์สองเพลงจากซีรีส์วี
สองเพลงใช่
อาร์ คือเรารักกัน
ใช่โอ้ตื่นเต้นมากเมื่อกี้ก็คุยอยู่เลยว่าเออนี่เราร้องแบบให้แฟนๆครั้งครั้งแรกก็ตื่นเต้นครับ
ครับ
ๆเป็นไงแฟนๆร้องตามเราไหมให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจกันเยอะมากเลยครับผมก็
กำลังใจเยอะครับผมจากที่เห็นคือร้องกันได้หลายคนเลยครับ
ครับผม
สนุกแต่เห็นมีทำโทษด้วยนะบนเวทีเมื่อกี้เห็นแวบๆ
อ่า
อ๋อใช่ใช่
เออ
ครับ ก็
เป็นไงคะ
มีให้ปอนเต้นนิดๆหน่อย
ก็ ก็เต้นจอยๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ครับผมก็อย่างสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ทำงานเกือบทุกวันเนาะแล้ววันนี้เหมือนกับว่าเออพอได้มาทำงานแล้วเขาให้แบบให้จอยเราก็จอยสุดไปเลยอย่างนี้ใช่
ได้จอย แล้วปอนคะจอยไม่ได้ใส่เอวกับเขาไหมคะเมื่อกี้
นี่โอ้จะเหลืออะไรอะเมื่อกี้นี้ผมเห็นแล้วแบบอืม
ๆนิดๆหน่อยๆครับเบาๆหน่อย
ลงไปกับพื้นเลยเออ
เก็บไว้เนาะเผื่อไว้ไปดูบนโชว์คอนเสิร์ตเรา
เออ
อ่
อ่
อ่า
าใช่ครับผม
าเก็บไว้ดีกว่า
พูดถึงเพลงบ้างอย่างเพลงเพลงรวมของซีรีส์เรื่องเราเป็นไงบ้างการทำงานเพื่อนเพื่อนหลายๆคน
ครับ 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 โอ้จริงๆแล้วเพลงรวมของซีรีส์เราจริงผมรู้สึกว่าตอนที่เราถ่ายทำ
ครับผม
เอ็ม วี เนี่ยมันค่อนข้างสนุกสนานเนาะเพราะด้วยความที่อ่ะมีหลายคนด้วยแล้วก็เพลงมันมีความแบบ ของเพื่อนอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันให้ความแบบ อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่
สนุกไหมทำงานกับหลายๆคนดู
สนุกนะครับ
สนุกครับ
เออ
ใช่อย่างซีรีส์ วี อาร์ คนละรักกันเนี่ยคือเวลาที่เราถ่ายทำกันที่แบบมีหลายๆคนผมรู้สึกว่ามันมีความแบบ มันทำให้เราคิดถึงสมัยเรียนที่แบบว่าเวลาเราเจอเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับผมก็มันก็เออนึกถึงสมัยตอนที่เรายังอยู่มัธยมหรือมหาลัยที่แบบว่าได้เจอเพื่อนๆกินข้าวกับเพื่อนครับ
ซีรีส์เรื่องนี้เป็นไงถ่ายทำไปถึงไหนแล้วเพราะ on air แล้วด้วยเออ
ใช่ครับ on air แล้วครับผมก็ด้วย schedule การถ่ายที่ไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นก็ตอนนี้ก็มีการ
ใช่ครับ
on air ไปแล้วครับผมแต่ว่าถ่ายก็ใกล้เสร็จแล้วก็จริงๆแล้วเหลือ
ใกล้เสร็จแล้ว มันเจ็ดคิวได้หกคิวได้ครับ
ประมาณเจ็ด หกหกคิวเจ็ดคิวครับผมก็เหลือการถ่ายทำประมาณหนึ่งอาทิตย์เต็ม
อืม ที่เต็มก็เสร็จแล้ว
ซึ่งก็น่าจะเคลียร์เสร็จภายภายในประมาณเดือนนี้เดือนหน้าครับผม
เดือนเดือนนี้เดือนหน้าครับผม
เป็นไงแบ่งเวลากันถูกไหมเห็นมีบางคนก็จัดเต็มเกือบทั้งอาทิตย์
ใช่ครับจริงๆแล้วผมก็จะไม่หนักเท่าภูวินเพราะว่าตอนนี้ภูวินมีถ่ายเรื่อง
ครับผม
Summer Night ด้วยครับผมก็นั่นแหละครับต้องถามเขาว่าเป็นยังไงเป็นไงครับ
ครับผมก็หนักหน่วงอยู่ครับผมออกกองเจ็ดวัน
เออ
ที่ผ่านมาก่อนปิดสงกรานต์ก็ออกกองไป
มันหก
เจ็ดแปดวันติด
มันเจ็ดวันใช่ใช่
ครับผมก็ก็สุดอยู่เหมือนกันครับผมแต่ก็
อืม
ทำให้สุขภาพเราไม่ดีนิดนึงตอนนี้ก็ยังป่วยอยู่แต่ว่า
ครับ ครับ ใช่ยังไงก็ต้อง
สนุกเต็มที่ครับ
ต้องพักผ่อนเยอะๆกินน้ำเยอะ
เป็นไงกระแสตอบรับเห็นแฟนๆได้อ่านคอมเมนต์แฟนๆบ้างไหมคะ
ๆโอ้ย
จริงๆแล้วพอได้เห็นกระแสตอบรับของซีรีส์นี่แบบ
โอ้
ดีใจกันมากเลยรู้สึกว่าแบบ
ใจใจฟูมากใช่
สี่สิบกว่าคิวเกือบห้าสิบคิวที่ผ่านมาทำให้หายเหนื่อยเลย
ครับ ใช่ครับผมก็เทรนอันดับหนึ่งทั้งสองตอนเลยก็ขอบคุณแฟนทุกคนมากๆนะครับ
ครับผมก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปไปต่อต่อไปด้วยนะครับผม
spoil ได้ไหมคะว่าที่ อี พี ต่อไปมันจะ
ไปส่งเขาห้องนอนแล้วไปส่งเขาห้องนอนแล้วไงต่อ
เออมันจะยังไง
เอาแล้ว
ผมรู้สึกว่า อี พี ต่อๆไปเนี่ยมันมีความเข้มข้นมากขึ้นเข้มข้นในที่นี้คือหมายถึงเรื่องของตัวละครเราสองคนนี่แหละอย่างที่บอกว่าตอนนี้คือมันเริ่มจากการที่เราแบบว่าทะเลาะกันอยู่แล้วต่อไปเรื่อยๆเนี่ยก็ต้องรอดูกันว่าเขาจะเล่ายังไงให้มันเป็นแบบจากที่ทะเลาะกันเนี่ยเป็นแบบเป็นดีกัน
แววตาเราเปลี่ยนแล้วด้วยนะ
อะไรนะ
แววตาเราเปลี่ยนนิดๆแล้วด้วยนะ
อ๋อครับมันเป็น inner ครับผม ปกติ
เออเอาแล้วถ้าเกิดสมมติให้แบบยกให้คู่ในซีรีส์เรื่องนี้แต่ละคนมีรสชาติยังไงบ้างอย่างคู่เราเป็นรสชาติอะไรยังไงบ้าง
ผมว่าคู่เราครบรส
ครบรถใช่
เออ
ใช่เพราะคู่เรามันมันจะเป็นเหมือนอาหารไทยกลมกล่อมมีทั้งเปรี้ยวหวานเผ็ด
เออ เออไม่ต้องเผ็ดเออมาเป็น
อ่
เข้า
อาหาร
า
เข้าบรรยากาศ
เขาแล้วนี่บรรยากาศสุด
อ่า
เออเออ
ๆอ่าอย่างคิวเตอร์ก็จะค่อนข้างแบบออกแนวแบบมุ้งมิ้งกุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารัก
เออ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
ของผมว่าคิวใต้มันจะมีแบบ มีมีความ มีความหวานมีความเค็มแล้วมีความอาจจะมีความขมนิดนึง
เรียกว่าอะไรอ่ะมีความหวานใช่ออกไปในทางหวาน นิดหนึ่งใช่ครับใช่ส่วน
อ่าใช่
อ่า
แทนฟ้าง
แทนข้าวฟ่างนี่คือผมว่าหวานแทบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
หวานเจี๊ยบเลยเหมือนกินขนมหวาน
เรียบเลยเออเบาหวานขึ้นได้เลย
ใช่
อ่าใช่แล้วก็ผมรู้สึกว่าเชนปันก็จะละมุนละมุน
ครับใช่ อืม มี ละมุนละมุนมีความเค็มๆนิดนึงฮะ
อ่า
เป็นแนว feel good
เป็นแนวละมุนละมุนหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยต้องรอติดตามนะครับ
เออรีวิวได้ไหมการถ่ายทำซีรีส์ตรงนี้มันวุ่นวายแค่ไหนเพราะแน่นอนเด็กผู้ชายหลายคนรวมกันเออเอาสักหนึ่งเรื่องได้ไหมวีรกรรม
โอ้ โห สิบสองคนอ่ะอยู่ในซีนเดียวอ่ะ
สิบสองคน คือ
ถ่ายกันตายอ่ะ
ใช่เวลาถ่ายทำก็จะค่อนข้างนานในแต่ละซีนเพราะว่าด้วยความที่มันคนเยอะกล้องต้องรับหลายมุมครับผมแต่ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ดีเลยคือมันไม่เหงาเวลาอยู่ในกอง
อืม
อย่างสมมติแบบบางบางทีอย่างเงี้ยเราอาจจะแยกกันเข้าเลยแต่ว่าก็ยังมีคนที่ยังอยู่เป็นเพื่อนเราอะไรประมาณ
ครับ
เออระหว่างรอเข้าซีน
แล้วก็จริงๆแล้วเรื่องเล่าก็มีเยอะมากเลยซึ่งเล่าวันนี้ก็คงไม่จบหรอก
เยอะสุดๆไม่จบแน่นอนครับสี่สิบคิวฮะ
จริงมีการเดินเจอผีมีการเกือบตกเรือเรือเกือบคว่ำมีเจอทุกอย่างฮะ
ทุกอย่าง
ปล่อยภาพเบื้องหลังไปในโซเชียลก็ได้
อ่าครับ
เพราะว่าเราปล่อยตลอด อ่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องปล่อยเดี๋ยวไปคุยกับพี่วันที่สิบเก้า
เออนี่เฮ้ยอย่าดิ
เออเอออันนี้เดี๋ยวงั้นขอถามเรื่องเพลงอีกนิดนึงเมื่อกี้มีเพลงเดี่ยว
ครับผม
ครับผม
พูดถึงเพลงเดี่ยว
ครับผมก็เพลงเดี่ยวนะครับเพลงชื่อนานตลอดกาลนะครับผมก็เพลงประกอบซีรีส์เรื่อง วี อาร์ เหมือนกันนะครับผมซึ่งก็เป็นเพลงเกี่ยวกับความรัก
ใช่ครับ
แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครในเรื่องต่างๆนะครับผมก็ฝากติดตามฟังกันด้วยนะครับทาง
ครับ
YouTube จี เอ็ม เอ็ม ที วี Records ครับ
ครับผมอ่า
อย่างของปอนก็มีไปทำอาหารที่
ใช่ที่ญี่ปุ่นมาครับผมใช่ครับผมก็โอ้สนุกครับเอาจริงๆแล้วก็อ่าเป็นการทำอาหารครั้งแรกด้วยแบบจริงๆจังๆตอนแรกก็กดดันค่อนข้างมากแต่ว่าพอได้ทำจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างสนุกดีครับ
รายการเออเป็นไงบ้างคะ
ก็จะมีความวุ่นวายนิดนึงตอนตอนตอนที่เราทำอาหารเพราะด้วยความที่มันเราต้องแข่งกับเวลาเนาะแต่สุดท้ายแล้วก็ราบรื่นครับผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ลองชวนเขาไปมั่งไหมคะ
โอ้ทำอาหารเก่งอยู่แล้วไง
ยังไง
ได้ชิมหรือยังก่อน ได้ชิมฝีมือการทอดไข่ของเราหรือยัง
เออ
ยังไม่เคยครับผมยังไม่เคย
ยังไม่เคยครับผม ตอนนั้นกลับก่อนเนี่ยตอนอยู่ญี่ปุ่นกลับก่อนผมอยู่
อ่
ใช่
ต่
า
ใช่
อใช่ครับใช่
หวังว่าคงมีโอกาสเนาะได้แบบไปจอย
โอ้ โหต้องมีอยู่แล้วครับผมผมว่าต้องมีแน่นอน
โอ้ โห เออเออโอเคนี่ถามถึง part คอนเสิร์ตบ้างเป็นไงบ้างคู่เราเตรียมถึงไหนนะฮะ
ครับผมก็จริงแล้วตอนนี้เป็นการ plan อยู่ครับผมก็กำลังกำลังคุยเรื่องโชว์คุยเรื่อง
การ plan ครับผมใช่
plan แล้วแล้วก็การ
ใช่ครับผม
ทำการเลือกเพลงกันอยู่
เลือกเพลงแล้วครับ
ว่าโชว์จะออกมาเป็นยังไงครับผมก็
ใช่ครับ รับรองว่าสนุกแน่นอนปีที่แล้วเราม่วนจอยเนาะ
ม่วนจอย
ม่วนจอยปีนี้เรามายังไงก็รอติดตามแล้วกันนะครับผมแต่แต่ว่าดีแน่นอน
ครับผม
หลายคนคาดหวังนะเพราะปีที่แล้วเราทำไว้ค่อนข้างว้าวเลย
ครับผม
ครับผม
แต่ปีนี้มาลุ้นกันว่าจะออกมาเป็นไง
ปีนี้เราเราไม่อยากไป way เดิมไงเราต้องเปลี่ยน
เออ
ต้องเปลี่ยนแต่ใช่แต่จะไม่บอกแล้วกันว่าไปเวไหนแต่ว่าเออรับรองว่าทุกคนน่าจะชอบ
แนวทางละ ครับผม
ใช่
ส่วนแฟนๆขึ้นเรือของเราเนี่ยค่ะ
ครับผม
ครับผมขอชวนนะครับทุกคนนะครับเข้ามาดูเอ่อ แอล โอ แอล The Love Love Out Loud Fan Fest สองพันยี่สิบสี่ The Love Pirates นะครับผมแล้วก็มาขึ้นเรือปอนด์ภูวินทร์นะครับและอีก
เออครับผมใช่ครับ ครับผม
สิบห้า ไม่ใช่อีกแปดเรือ
สิบอีกแปดเรือใช่ครับผม
ครับผมก็
นั่นแหละฮะ
ฝากกันด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับรับรองว่าทุกคนจะได้รับความสนุกสุดๆแน่นอนครับผม
ครับเจอที่ Impact Arena นะครับ
ครับผม
รอบสองก็ยังมีอยู่
ใช่ครับ
ครับผมบัตรรอบสองก็ยังมีอยู่ก็ฝากซื้อกันที่ไทยทิคเมเจอร์ด้วยครับ
ครับ
ฝากถึงงานพรุ่งนี้หน่อยพรุ่งนี้สุดท้ายแล้วลูกพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวัน
ครับผมก็ฝากงาน RangnamSongKRAN Festival อภิมหาสงกรานต์ด้วยนะครับผมพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วแล้วก็มีเพื่อนเราสองคนมาด้วยครับผมนั่น จุงกับดังนั่นเองนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมรับรองว่าเพื่อนสองคนฉ่ำแน่นอนเต้นกันสุดๆม่วนจอยแน่นอนครับผม
และมีการขึ้นรถแห่อย่างเช่นที่เราทำกันนะครับผมจะม่วนจะจอยจะสนุกจะมันจะแค่ไหนก็ฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม ใช่ ครับผมอืม
ขอบคุณครับ
อยากได้ภาษาอังกฤษเหรอ
ขอขอเชิญชวนแฟนต่างชาตินิดนึงได้ไหมคะสำหรับงานสงกรานต์ไทย
For those of you who are in Thailand right now, uh, for the sixteenth of April, we have uh, โอ้อภิมหาสงกรานต์แปลงไงดี Rangnam'S Songkran Festival at here at KingPowerRangnam. Uh, so for those of you who are available, or those of you in the area, you can just check this out for tomorrow as the last day.
โอเคฮะครับ
Welcome to Star Society.